โชว์
เกดซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอ
อืมเพิ่งถอยมาเลยดูกล้องสิ
อุ๊ย สวยอ่ะ กล้องกี่พิกเซลอ่ะ
3 ล้านพิกเซล
อยากได้อ่ะ
ลองถ่ายดูไหมล่ะ
อุ๊ยไหนลองถ่ายหน่อยดิ นี่ก็ลองถ่ายดูกัน อุ๊ยสวยอ่ะ
สวยปะล่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
18,000
อ๋อ18,000 คิว
เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ
โทรศัพท์เราสวยไหมอ่ะ
ก็สวยนะ
อืมไหนขอดูโทรศัพท์เธอหน่อยสิ ซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาจากบิ๊กซีอ่ะ
อืมเท่าไหร่หรอ
2,000เอง
อ๋อ ใครซื้อให้ล่ะ
พ่ออ่ะ
รุ่นไหนอ่ะ
รุ่นซัมซุงฮีโร่อ่ะ
อุ้ยที่บ้านเราอาม่าเราก็ใช้
อืมก็ใช้ได้ก็ใช้ไปเถอะนะ
อุ้ยอยู่ที่บ้านเราอาม่าเราใช้นะ
อืมเราให้แบบคุณตาคุณยายเราใช้อ่ะ
น้องเรายังใช้ตั้งไอโฟนเลยอ่ะ
แกพาเขาไปซื้อน้ำไม่เขาหิวน้ำอ่ะ
ไปดิป้าเดี๋ยวเราพาไปซื้อ นี่ฝากโทรศัพท์กับเรานี่เราเก็บใส่กระเป๋ามา
เออเก็บใส่ฝากหน่อยดิ
ป้าซื้อน้ำกัน ร้อนมากเลย
ถึงเวลาเรียนแล้วไปเรียนกันเถอะป้า
เออป้า
ไปดิป้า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 แล้วป้า โหถึงเวลาพักเรียนสักทีเหนื่อยมากเลยอ่ะ คาบว่างอ่ะ ป้าไปหานั่งเล่นกันดีกว่า
ไปดิ
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยอ่ะ
อืมเหนื่อยมากเลย
กว่าจะถึงคาบว่างนานมาก
เออ
เราว่าเราหาโทรศัพท์มานั่งเล่นกันแชทมันๆดีกว่า
เอ้ยเว็บถามนี้มึงอ่ะ
เราฝากโทรศัพท์ไว้กับแกอะ
เออ แป๊บนึงนะ
เจอไหมอ่ะ
ไม่อ่ะไม่เห็นเลย
ไปไหนก็เขาฝากไว้กับแกอะ
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเอาไงดีวะ
เฮ้ยไปหาครูกันมาไปบอกครูดิ
เออไปหาครูเหอะปะ
ปะ
งั้นไปคุยกันข้างนอกป่ะค่ะ เดี๋ยวมาชนครูสิ มีเรื่องอะไรจะคุยกับครูเหรอ
โทรศัพท์พวกหนูหายอะค่ะ
แล้วพวกเธอไปทำหายที่ไหนอะ
พวกหนูไปนั่งพักเรียนกันนะคะแล้วคราวนี้พอกลับมาอีกทีโทรศัพท์ก็หาย
ใช่หนูเก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วหนูมาดูอีกทีมันหายค่ะครู
หนูฝากเพื่อนคนนี้เอาไว้ในกระเป๋าค่ะ
ใช่
หายดีหรือยัง
ค่ะดีแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นที่หนูจำได้ว่าก็คือมีเพื่อนสองคนห้องเดียวกับหนูนั่งด้วยกันนะคะ
เธอถามเพื่อนสองคนนั้นหรือยัง
อ๋อ เดี๋ยวหนูกลับไปถามใหม่อีกรอบค่ะ
แก แกเห็นโทรศัพท์เราปะ
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นจริงดิ ก็มีพวกแกนั่งกันอยู่สองคนน่ะ
ก็พวกแกเก็บใส่ในกระเป๋าไว้ไม่ใช่หรอ
เรา ใช่
นั่นแหละก็เรามาดูแล้วมันไม่เจอ
แล้วไปหาครูยังอ่ะ
ถามแล้ว
ถามแล้วครูบอกว่าถ้าไม่ให้คืนก็แบบเออครูจะไล่ออกจากโรงเรียน
อ๋อ มันอยู่กับเราเองแหละแก เราหยิบมา
เอาแล้วแกเอาของเราไปทำไมอ่ะ
เราก็อยากมีแบบพวกแกเหมือนกันน่ะ เราก็เลยหยิบมา
เฮ้ยขิมแกว่าปะพวกเนี้ยมันชอบอวดว่ะ
เออ เราก็ว่าแบบแกนั่นแหละ
เออเรามีแผน โอ้มานี่ดิ โอเคไหม
เออถ้าสำนึกได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
แต่ทีหลังแกก็อย่าทำอย่างนี้กับใครอีกล่ะ
อืม
เธอเอาโทรศัพท์คืนเพื่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอควรนำหลักเรื่องโยโสมนสิการมาเป็นหลักในการคิดของเธอ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
เธอจำเรื่องนางมานิกาได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาเคยเสียใจกับเรื่องความรักของเขามา เธอก็ควรแบบว่าเอามาประพฤติ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอ เธอไม่ควรทำเรื่องแบบ ไม่ดีกับเพื่อนอย่างนี้ เธอควรใช้หลักของนางมานิกา ไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ ไม่สุข เออสุข มาใช้ในชีวิตประจำวัน เข้าใจไหมเข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ไปได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ